สวัสดีครับ ครับสวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกคนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเซียนมือใหม่มือเก่าครับผมครับมาพบกันอีกแล้วกับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผม มื้อนี้เดินทางมา นี่ยังวะ มาแถวระยองครับปลวกแดงวะนี่จะ ทุกอย่างนะครับ มาเหตุงาน น้ำเจ้านะครับผม ก็เลยเอานกมาต่อพร้อม เจ้ายูโรมาต่อ นกหลายเลยครับอยู่แถวนี้ อยู่ปลวกแดงครับ สวนยาง ปลาแท้ๆเลย นกก็หลายครับผม เอานกเจ้ายูโรนกฝึกต่อครับผมท่านละเก่งหรอก เจ้ายูโร ได้เฉลยมายุ่งผมได้เฉลยสองตัวมั่งมันที่ลงคลิปไปเบิ้งนะครับผม นี่ก็จะเป็นป่ายางครับผม ธรรมชาติขนาดเลยครับโอ้ยอากาศเย็นหนาว ครับผม นกหลายขนาดมันเป็นบ่อน้ำ ทางที่ภาคก็จะเป็นบ่อน้ำครับผมมีนกมาแถวนี้ เมื่อวานนี้ยินเสียงขันอยู่ ทางนี้เลย หลังบ้านนี่เดี๋ยวลองเสียวขึ้นเบิ้ง นะครับผม ขันอยู่หลังบ้านท่าน เพราะว่ามันเป็นบ่อน้ำ มาถึงเมื่อคืนนี้ครับผมนี่ บรรยากาศตอนเช้า6 โมงแล้วมั้งนี่ พระเจ้าพากันไปตลาดอยู่มั้ง นี่ครับผม ป่ายาง แล้วพูดติดภูเขา ครับผมนกภูเขานกป่า นกหลายอยู่เลยครับเมื่อวานนี่มาฮอด เดี๋ยวย่างมาเบิ่งอยู่ จะลอกกันแต่ยังเพียบเลย เจ้าเฮ็ด ไอ้นั่น มาเฮ็ดงานครับผมมาอยู่หลายมืออยู่หรอก เจ้ามาเฮ็ดสวน มาตกแต่งสวนพฤกษาอย่างทุกอย่างนี่แหละครับ เป็นของกำนันนะครับผม มาตกแต่งมาสั่งไอ้นี่เพื่อนครับ นี่ครับ พูดละใส่งานที่พุ่นแล้วพุ่น สุดทางเลย เป็นสวนเป็นมองทัศนศึกษาเป็นมองครับ มองยังไงมาหา จัดสวนนะครับจัดสวนจัดงานซอยเพื่อน เป็นของกำนันอำเภอไอ้ นี่อย่างยากอย่างผมจำไม่ได้ที่ปลวกแดงครับผมนี่ ที่พักเพื่อนให้พัก แล้วมืออื่นสิลองมึง นี่ สายๆครับมันนี่นะนี่ประมาณ กินข้าวแล้วครับเดี๋ยวเสี่ยวเจ้ายูโรขึ้นเบื้องหลังบ้านครับ ครับผมรอติดตามมั้งครับผม นกหลายอยู่ กระสิทธิ์ขึ้นทีมไว้แล้วกับเหตุงานนะครับผม มีเวลามันนั่งจอบเพื่อเข้าไปต่อเนาะ ขึ้นทีมไว้แล้วก็ พักเที่ยงพักหยังกันมาเบิ้งนั่นแหละ นะครับผมรอติดตามมั้งครับผม เป็นแต่คือว่าครับ นกกระปูดคือหลายแท้ นกก็ยังกูเตรียมอยู่ นกฝึกผมยันบ่เอาผมยันย่านอยู่ แต่มาหอนก็ได้ยินเสียงนกกระปูดเสียง กะว่าห้องก็ บินตามตามเลย ว่าเป็นนกต่อครับนกฝึกนะครับนะ บรรยากาศห้องพัก มากับอาจารย์หม่ำครับ โอเคครับเราติดตามชมครับผม บรรยากาศกระท่อมกระแทม นี่ครับผม หลังสวน บ่อน้ำ ปลาหลายขนาดนี้ครับปลาเจ้าเลี้ยงไว้ มีเวลาออกหาไม้ ไม้เป็นแบบนี้ครับไม้อะไร ปลาอย่างปลาอย่างเงี้ย หลอดเลย เป็นม่วงวะ ว่านนี่มาเถียงให้กันอยู่นี่ครับ สังเกตว่ามันจะเสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่เถอะอยู่ในป่าผมโอ้ยชื่อผม ก็คือผมก็ได้ยิน ครับผม นี่ครับผม มาเจ้ายูโรขึ้นไปนี่ ผมไปเฮ็ดงานอยู่พูดครับ ผมเฮ็ดงานอยู่ หลังป่าอย่าง มือเอาขึ้นไปนี่ อยู่ข้างในข้างบ้าน ตอนเที่ยงครับผมเที่ยง15 นาที นี่ครับผมอุ้ย แม่นบ่ น้องยันบินออกหัน เอาละครับแม่นแล้วครับผม นี่ครับผม นก ได้เฉลยแล้วครับผมเจ้ายูโรเห็นเลยแล้วครับ นี่ครับผมเจ้ายูโรครับเดี๋ยวผม ปลดลงมาเมื่อครับผม นี่ครับผม ขึ้นไปต้นหมากลิ้นฟ้าครับ อากาศครับผม เป็นป่า เนี่ยป่าหลังบ้านนี่ ลูกสาวมันมาหลายอยู่ เป็นป่า ไก่ป่าหลายขนาดนี้ครับไก่ป่าแต่ว่าไก่ป่าเลี้ยง นอนน้ำพึ่งเต็มเลย มันเป็นอยู่หลังเขา นี่ครับผม เอาครับผม เอาพี่มามถือกล้องเลย ผมปวดไม้พี่น้องคนเบิ้งเลย ถือที่เด้อ นี่ถือไว้แบบนี้ ซ่องขึ้นไว้ ซ่องมาหาผมก็ได้ ครับ ครับ ครับเด้อยืดนี่ลูกยืดนี่ ลูกเขาทั่วไปแล้วครับ โอ้ นี่ครับผมนกปลามาแล้วครับ ตักเสียงไหนก็เห็นเสียงเลย
เดี๋ยวผมเอาเองตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมก่อน
อืม
ผมรักให้ผมเบิ่งตัวก่อน ไม่เบ้าเรื่องขวาแค่ที่ผู้เดียว เบื้องครับมีอย่างว่าโอ้
สวยสวยสวย
โอ้ใหญ่เลย บ้าตัวนี้ขาว รู้กี่โดนตัวนี้ไหมอีพอขี่เงี้ยขี่เตียน มีอย่างมั้งครับ เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยว มีเสียนมีสอมีอย่างบ่โอ้งามเป็นตัวใหญ่ขนาดเลย ไปพูดก่อนไป บ้านก่อนเราไปถ่ายพี่โอ๋ยเพิ่นเบิ่งก่อนให้อาจารย์ ส่งคลิปให้อาจารย์เบิ่งก่อน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไป เดี๋ยวเก็บ ว่าตัวนี้ต้องเก็บว่า บ้านเขามันก็หลายอยู่แต่ว่า
ไม่ได้ไปดักกันเด้อ
ไปว่ามันหนาว
เขามันเกลียดนะ
มันหนาว มันหนาวแห้งเมื่อไปเนาะพี่หม่ำเนาะ
นี่งามแต่ว่า
เมื่อไปมันหนาวแค่นกเขาไม่เห็น
มันเป็นท่านี่ว่าจ้อยจะไม่ติด
อืม
อันนี้ตบปึ๊บลงมา
นี่เราเริ่มพเนียด โอ้คนใส่นกครับพูดแต่ว่าหัวใหญ่ขนาด
ตัวได้งามกว่ากัน
ตัวนี้เรานกไม่หรือนกกลางงามมันไม่อยู่ นี่นกธรรมชาติ
งามจำนับงามจำนับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
นี่ตัวหนึ่งครับนี่ตัวหนึ่งนี่
ตอนบ่ายต้องปิดกล้องให้ตอนบ่าย